ผมจะตัด เหนือหวีให้ดูนะครับ ไอ้คำว่าเหนือหวีก็คือที่ฝรั่งเขาเรียก Scissors over comb ก็คือมันเป็นทับศัพท์นะครับก็คือการตัดเหนือหวี การตัดเหนือหวีไม่ว่าจะเป็น barber หรือ ซาลอนนะ มันก็จะมีลักษณะที่ว่าอะไรเป็นการเก็บของตีนผมนะครับแต่ถ้าเป็น barber เขาก็จะใช้ในกลไกในเรื่องของการไล่หวีในในจำนวน ในจำนวนของทรงที่เป็นทรงสูงที่เป็นเป็นสั้น บางครั้งก็ต้องการที่จะ สื่อถึงทักษะเพื่อให้ลูกค้าคนรับรู้ว่าเออ มันไม่ใช่แค่ได้แค่ปัตเตอร์เลียนแต่วิธีการมันก็เหมือนกันนะคือใช้หวีใช้กรรไกรนะครับหวีจะเป็นหวีตัวไหนก็ได้แต่เวลาเราเรียนทฤษฎี หวีเล็กสีขาวใช่ไหมสำหรับ barber ก็คือมันเป็นตัวแทนสำหรับรองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูงอะไรก็ช่างก็ว่าไป หวีใหญ่สีขาวใน barber แต่ถ้าเป็นหวีในซาลอนนะมันจะเป็นหวียังไงไงช่างนะครับ วิธีการก็คือผมจะเอาความสูงนะ ผมจะเอาความสูงประมาณสักแค่นี้ นะครับ บางคนเขาอาจจะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยก็ได้นะ ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ จนถึงขอบฐาน แต่บางคนก็อาจจะไล่จากข้างบนแล้วก็ลงจากข้างล่างนะครับไล่จากข้างบน แล้วไล่จากข้างล่างขึ้นไปประกบกับส่วนที่เราตัดด้านบน ให้เห็นภาพนะครับเพื่อสาธิตให้เห็นคือไล่จากข้างล่างนะครับ สันหวีชิดตีนผมเลยนะสันหวีชิดตีนผมปลายหวีงัดออก ประมาณสี่สิบห้านะครับ ถ้าไล่จากข้างล่างนะครับ แต่ถ้าไล่จากข้างบนก็คือความสูงมันเท่ากันนะครับสันหวีไม่ชี้ตีนผมนะปลายหวีไปอยู่ขอบฐานที่เรากำหนดนะครับสันหวีไม่ชี้ตีนผมนะปลายหวีงัดออกประมาณ ไม่เกินสี่สิบห้านะครับ เสร็จแล้วก็ ด้านล่างก็คือสันหวีชี้ตีนผมปลายหวีงัดออกให้ไปชนกับสันหวีของหวีแรกที่เราสร้างฐาน นะครับ ขอบฐานมันอยู่ไหนครับ สันหวีไม่ต้องชี้ตีนผมปลายหวีงัดออก งัดออกให้ไปชนกับฐานเลยนะ ด้านล่างสันหวีชี้ตีนผมปลายหวีงัดออก ปลายหวีงัดออกให้ไปชนกับสันหวีของหวีแรกที่เราสร้างฐาน นะครับ วิธีการมันเหมือนกันหมดว่าจะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน หรือข้างบนลงล่าง ก็ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่าคนที่มันเข้าใจทรงมันจะรู้หลัก เพราะว่าอะไรคนที่เขาสามารถทำได้ก็คือเขาเข้าใจทรงเขาใช้เขาเขาเข้าใจทักษะของการควบคุมอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นหวีไม่ว่าจะเป็นกรรไกร นะครับ ไล่จากข้างล่างขึ้นบนนะครับก็คือสันหวีชิดตีนผมปลายหวีงัดออกงัดออกประมาณไม่เกินสี่สิบห้านะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึง ขอบฐานด้านข้างที่เราจะต้องคำนึงถึง เพราะเวลา เวลาเรามองด้านข้างมันต้องสโลปกันนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็คือ เราอาจจะใช้ หวีเล็กๆก็ได้นะหวีเล็กสีขาวของบาร์เบอร์ก็ได้นะ หลักการก็เหมือนกันว่า ในการที่จะทำด้านข้างก็เหมือนกันอีก